นี่คือลุงต้อยอยู่ที่วัดเขาขุนพนมนะครับ
อ๋อ
ลุงต้อยอายุหกสิบห้าแล้วครับตอนนี้ ลุงต้อยเกิดไม่ทันพระองค์ท่าน ลุงต้อยไม่ทราบว่าพระองค์ท่านท่านมาสิ้นพระชนม์ที่นี่จริงหรือไม่นะครับ แต่ปู่ย่าตายายตาทวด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 เนี่ยเขาเล่ากันมาเป็นแบบนี้ คนสมัยก่อนเขาอ่านหนังสือไม่ออกเขาเขียนหนังสือไม่เป็นเขาใช้ระบบการเล่ารุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น พระองค์ท่านเสด็จมาที่นครศรีธรรมราชในสองครั้งลูก
ค่ะ
ครั้งแรกท่านเสด็จมาตอนที่ชุมนุมนครศรีธรรมราชเป็นกบฏตอนนั้น
อืม
ท่านมาปราบชุมนุมนครศรีธรรมราช ท่านก็แวะมาที่วัดเขาขุนพนมแห่งนี้ ท่านขึ้นไปกราบนมัสการเจ้าอาวาสองค์หนึ่งสมัยนั้น
ค่ะ
สมัยพระองค์ท่าน เจ้าอาวาสถามพระองค์ท่านว่า พระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่ทำไม พระองค์ท่านรับสั่งกับเจ้าอาวาสว่าเราเสด็จมาที่นี่เพื่อจะมาเกณฑ์ลูกหลานชาวเขาขุนพนมเนี่ยไปกู้ชาติกู้แผ่นดินกับเรา
อืม
พระอาจารย์จึงบอกพระองค์ท่านว่า ถ้าพระองค์ท่านมาเพื่อจะเกณฑ์ลูกหลานชาวเขาขุนพนมไปกู้ชาติกู้แผ่นดินเนี่ยเราไม่ให้คนไป พระองค์ท่านรับสั่งว่าถ้าพระอาจารย์ไม่ให้คนไปช่วยกู้ชาติกู้แผ่นดินกับเรา ถ้าชาติอยู่ไม่ได้ศาสนาของท่านก็อยู่ไม่ได้ พระเจ้าอาวาสจึงบอกพระองค์ท่านว่า พระองค์ท่านมีสัจจาวาจากับเราสักหนึ่งเรื่องได้ไหม เราจะปลุกเสกพระยอดธงให้ท่านในโบสถ์มหาอุด เพื่อเสียบยอดธงของทหารและของพระองค์ท่านนำติดตัวไปเพื่อเป็นฝันกำลังใจในการออกไปกู้ชาติกู้แผ่นดิน ถ้าท่านนำพระยอดธงของเราจากวัดเขาขุนพนมแห่งนี้ไป
ค่ะ
และท่านไปกู้ชาติกู้แผ่นดินสำเร็จ พระองค์ท่านจะต้องมีสัจจะวาจากับเราทั้งหนึ่งเรื่อง คือท่านจะต้องมาบำเพ็ญศีลภาวนาให้เราในถ้ำวัดเขาขุนพนมแห่งนี้
อืม
พระองค์ท่านรับปาก เจ้าวาดจึงปลุกเสกพระยอดธงในโบสถ์มหาอุดให้ทหารและให้พระองค์ท่านนำติดตัวไป พระยอดธงของวัดเขาขุนเขาขุนพนมจึงเป็นพระที่มีราคาแพงนะครับ ท่านมาครั้งที่สองนะครับ พระองค์ท่านเสด็จมาที่นครศรีธรรมราชครั้งที่สองตอนนั้นท่านสละราชบัลลังก์แล้ว ท่านสละราชบัลลังก์เสร็จท่านก็เสด็จมาที่วัดเขาขุนพนมอีกครั้งหนึ่ง ท่านมาในคราบของตาแปะหนวดยาวเลยทีนี้ ท่านนุ่งขาวห่มขาวมีหนวดมีเครามาเดินบิณฑบาตหน้าวัดพร้อมทหารคู่ใจท่านสองคน
ค่ะ
คนที่นี่ไม่ใส่บาตรให้ท่านด้วยซ้ำ เพราะเขากลัวว่าพระองค์ท่านจะมาเกณฑ์ไพร่พลเหมือนครั้งแรกอีก
อืม
คนที่นี่จึงหนีพระองค์ท่านหมดวัดเกือบร้างตอนนั้น พระองค์ท่านมาบำเพ็ญศีลภาวนานุ่งขาวห่มขาวอยู่ที่บันไดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดขั้น เขาเรียกตำหนักทรงศีลของท่าน ท่านมานุ่งขาวห่มขาวอยู่หลายสิบปีจนท่านเจอพระอุปัชฌาย์ของพระองค์ท่านองค์หนึ่งในสมาธิญาณตามที่หลวงพ่อจรัญจังหวัดสิงห์บุรีเป็นคนเขียนบันทึกเรื่องราวไว้ หลวงพ่อจรัญบอกว่าพระอุปัชฌาย์ของพระเจ้าตากสินมหาราชคือพระใหญ่หรือพระโลกเทพอุดร
ค่ะ
พอท่านบวชเสร็จท่านเสด็จขึ้นไปที่บันไดสองร้อยสี่สิบห้าขั้น
อืม
เขาเรียกเขตพระราชฐานทรงผนวดซึ่งมีพระเจ้าตากสินมหาราชรูปทรงผนวดสีทองตั้งเหลืองอารามอยู่ข้างบนสองร้อยสี่สิบห้าขั้น นายหลวงรัชกาลที่เก้าอะครับนิมนต์ในพระญาณสังวรสมเด็จพระญาณสังวรพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าเสด็จมาที่วัดเขาขุนพนมแห่งนี้สองครั้ง
ค่ะ
ถามว่านายหลวงนิมนต์ในพระอาจารย์ของท่านเสด็จมาที่วัดเขาขุนพนมแห่งนี้ทำไม นายหลวงนิมนต์ในพระญาณสังวรเสด็จมาที่นี่เพื่อมาสืบเสาะหาเรื่องราวดูที่ว่าราชวงศ์จักรีไม่ได้ฆ่าพระเจ้าตากสินมหาราช ตอนที่พระญาณสังวรเสด็จมาจากรถพระที่นั่งรถพระที่นั่งขบวนไปที่หัวบันได
อืม
ท่านกุลีกุจรลงจากรถเพื่อจะเดินขึ้นบันไดจากขั้นที่หนึ่งถึงสองร้อยสี่สิบห้าขั้นด้วยพระองค์เองแต่ตอนนั้นพระองค์พระสังฆราชพระชนษาอายุได้ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก แล้ว พระลูกศิษย์หรือข้าราชบริพารที่ตามไปไม่ยอมให้ท่านเสด็จขึ้นไปด้วยพระองค์เอง
ค่ะ
เขาจึงทำเสลี่ยงให้ท่านนั่งบนเก้าอี้หวายและใช้ไม้ไผ่สอดแล้วหามพระองค์ท่านขึ้นไปที่บันไดสองร้อยสี่สิบห้าขั้น
อืม
พระองค์พระญาณสังวรไปนั่งหน้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรูปทรงผนวดที่ข้างบนสองร้อยสี่สิบห้าขั้นพอท่านนั่งได้สมาธิญาณพระญาณสังวรก็เปล่งวาจาสนทนาธรรมขึ้นมาพระลูกศิษย์และข้าราชบริพารที่ตามไปถกใจและถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์คุยกับใครคุยกับพระลูกศิษย์หรือข้าราชบริพารที่ตามมาไว้พระญาณสังวรบอกไม่ใช่เราคุยกับพระรูปนี้ที่อยู่ข้างหน้าเราคือองค์พ่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่เป็นสีทองอยู่ข้างบนข้างขวามือเป็นห้องเชิงเทินของพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านเดินวิปัสสนากรรมฐานมีพระพุทธรูปอยู่หกรูปสมัยพระองค์ท่านข้างกำแพงเชิงเทินเนี่ยพระองค์ท่านติดด้วยถ้วยลายครามของพระองค์ท่านที่ทุกลำเรือมาแปะไว้ที่ฝาผนังเชิงเทินแต่ตอนนี้ถูกขโมยหมดลูกถูกขโมยจากไอ้พวกใจบาปใจซามที่มาขโมยทรัพย์สินของแผ่นดินในพวกนี้ชิบหายวิบัติไม่เคยเหลือตอนนี้ก็ใส่ของใหม่เข้าไปแทนไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ลูกหลานระลึกถึงว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเราเดินผ่านไปจะมีท้าวเวสหรือยักษ์อยู่สององค์อยู่หน้าห้องบรรทมท่านถูกตัดแขนหมดเพื่อล้วงเอาสมบัติขององค์ท่านที่ซุกซ่อนไว้ในท้าวเวสแต่สีของท้าวเวสสองร้อยกว่าปีไม่เคยเปลี่ยนสีเลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เดินผ่านท้าวเวสไปเราเลี้ยวซ้ายเมื่อก่อนเป็นที่วางฝ่าพระบาทของพระองค์ท่านเรื่องราวการบันทึกบันทึกการเดินทัพของพระองค์ท่านบันทึกไว้ในรอยฝ่าพระบาทหมดตอนนี้กรมศิลปากรหามฝ่าพระบาทจากตรงนั้นนะมาไว้ที่ตึกหลังคาสีแดงสองหลังนี้ลูก
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ตึกหลังคาสีแดงตึกที่พระญาณสังวรพระสังฆราชมาพักครั้งที่สองเขาเรียกตึกพระสังฆราชหามาเพื่อเพราะกรมศิลปากรกลัวว่าคนจะไปขโมยเอาไปทำวัตถุมงคล
อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนทำสายดำบางคนทำสายขาวตอนนี้ก็เอารูปของพระองค์ท่านไปตั้งให้คนกราบไหว้บูชาไว้ที่ตรงนั้นเดินลึกเข้าไปหน่อยเราจะเจอถ้ำถ้ำหนึ่งเขาเรียกถ้ำพระนอนพระองค์ท่านเกิดวันอังคารท่านทำพระนอนปางไสยาสน์บางสาหามอยู่ข้างบนสีทองเหลืองอารามอยู่ข้างบนทางซ้ายมือและท่านทิ้งมรดกที่เป็นพระพุทธรูปราคาเป็นแสนไว้หลายสิบรูปตอนนี้กรรมการก็ใส่กุญแจไว้เพราะกลัวว่าจะถูกขโมย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พระองค์ท่านมาสิ้นพระชนม์ที่ห้องบรรทมห้องนี้แหละครับ ห้องที่ข้างบนสองร้อยสี่สิบห้าขั้นที่ก็ใส่กุญแจไว้พระองค์ท่านมาสิ้นพระชนม์ที่ห้องนั้นพอสิ้นพระชนม์เสร็จทหารองครักษ์ของพระองค์ท่านที่ตามเสด็จมาก็หามพระองค์ท่านจากข้างบนมาข้างล่างหามมาด้วยความทุลักทุเลสมัยก่อนไม่มีบันไดขึ้นแบบนี้
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
สมัยก่อนเป็นก้อนหินเดินขึ้นกันไปหามมาอย่างทุลักทุเลหามมาที่ไหนครับหามมาที่โบสถ์มหาอุด
อืม อืม
โบสถ์มหาอุดเป็นโบสถ์ที่มีประตูเข้าทางเดียว
ค่ะ
โบสถ์มหาอุดไม่มีหน้าต่างมีแต่ช่องลม
อืม
โบสถ์มหาอุดห้ามผู้หญิงสองอย่างเข้าไปในโบสถ์มหาอุดเด็ดขาดหนึ่งห้ามคนท้องเข้าไปในโบสถ์มหาอุดสองห้ามคนที่มีรอบประจำเดือนเข้าไปในโบสถ์มหาอุดหามองค์ท่านมาในโบสถ์มหาอุดหามมาทำไมครับลูกหามมาแต่งพระศพแต่งองค์ทรงเครื่องพระองค์ท่านเหมือนกับที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเสียชีวิตเราเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พ่อให้แม่เราของแต่ขององค์ท่านเปลี่ยนในนามกษัตริย์เปลี่ยนองค์ทรงเครื่ององค์ท่านเสร็จก็บรรจุท่านไว้ในโลงดีบุกเพื่อรอธงรอฉัตรของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระองค์ท่านมาเคลื่อนพระศพของพ่อไปปลงพระศพที่เมรุใหญ่เดี๋ยวลุงจะบอกว่าเมรุใหญ่อยู่ไหนแต่เจ้าพญานครน้อยซึ่งเป็นโอรสของพระองค์ท่านทราบดีพ่อเมื่อสิ้นพระชนม์ครั้งนี้ขอพระราชทานทำเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพให้พ่อไม่ได้เพราะพ่อเคยสิ้นพระชนม์มาครั้งหนึ่งตามที่พงศาวดารเขียนว่าพระองค์ท่านสติฟั่นเฟือนวิปลาสถูกตีด้วยต้นจันทร์นั่นไม่ใช่พระเจ้าตากสินมหาราชพอขอพระราชทานเพลิงศพให้ท่านไม่ได้เจ้าพญานครน้อยจึงให้ทหารมารับพระศพของพ่อจากวัดเขาขุนพนมแห่งนี้ไปเก็บพระศพไว้ก่อนไปเก็บไว้ศพไว้ที่ไหนครับไปเก็บพระศพไว้ที่ดอนดงดอนคือที่สูงดงคือในป่าวัดที่อยู่ที่สูงอยู่ในป่าที่น้ำไม่ท่วมคือวัดอินคีรีห่างจากนี้ไปหกกิโลเมตรที่หัวโค้งหักศอกนะครับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
อยู่ทางซ้ายมือทางนี้พักพระศพท่านไว้ก่อนเหมือนกับที่เราเก็บศพพ่อแม่เราไว้ห้าสิบวันร้อยวันนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนที่ท่านมาตีเมืองนครศรีธรรมราชพระองค์ท่านพอจัดการเมืองนครศรีธรรมราชเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วท่านให้สหายของท่านปกครองเมืองนครศรีธรรมราชคือเจ้าพญานครพัฒน์ พระเจ้าตากสินมหาราชมีชายาอยู่คนหนึ่งคือเจ้าหม่อมปรางซึ่งเป็นชายาที่พระองค์ท่านโปรดปรานมากที่สุดแต่พระองค์ท่านไม่สามารถพาเจ้าหม่อมปราง <coughs> ซึ่งเป็นชายาที่พระองค์ท่านโปรดปรานมากที่สุดติดตามพระองค์ท่านขึ้นไปได้ด้วยเพราะพระองค์ท่านยังมีภารกิจในการต้องออกไปกู้ชาติกู้แผ่นดินอีกหลายแห่ง <coughs> ท่านกลัวว่าพาเจ้าหม่อมปรางไปกลัวจะไม่เป็นอันตรายกับเจ้าหม่อมปราง และเป็นการเป็นความกังวลของพระองค์ท่านในการออกไปสู้รบกับข้าศึกพระองค์ท่านจึงตัดสินใจมอบชายาองค์ที่ท่านโปรดปรานมากที่สุดองค์นี้ให้กับสหายของท่านดูแลต่อคือเจ้าพญานครพัฒน์
ค่ะ
<coughs> แต่พระองค์ท่านหารู้ไหมว่า ตอนนั้นชายาขององค์ท่านมีพระครรภ์อยู่ เจ้าจอมปรางไปทูลกับเจ้าพญานครพัฒน์ว่าหม่อมฉันมีพระครรภ์อ่อนๆมากับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเจ้าพญานครพัฒน์พอรู้ว่าเจ้าจอมปรางซึ่งเป็นชายาของพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระครรภ์อยู่ก็เลี้ยงดูเจ้าหม่อมปรางเหมือนน้องสาวคนหนึ่งที่ไม่เคยแตะต้องพระวรกายของเจ้าจอมปรางแม้แต่เศษปลายเล็บนิ้วเดียว
อืม ค่ะ
จนเจ้าหม่อมปรางคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชายเจ้าพญานครพัฒน์จึงรับเด็กผู้ชายคนนี้เป็นบุตรบุญธรรม
อืม
ตอนที่พักประสบองค์ท่านไว้เจ้าพญานครพัฒน์ก็แก่ชราภาพมากแล้วพอเจ้าพญานครพัฒน์สิ้นบุญเจ้าพญานครน้อยซึ่งเป็นโอรสบุญธรรมก็ขึ้นปกครองเมืองนครศรีธรรมราชแทนจากเสด็จพ่อบุญธรรมพอขึ้นครองเมืองเสร็จเจ้าพญานครน้อยก็ทำเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพให้กับเจ้าพญานครพัฒน์ซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมและในขณะเดียวกันก็มารับพระศพของพ่อที่พักอยู่ในดอนดงเนี่ยไปปลงพระศพที่เมรุใหญ่พร้อมกันในเวลาเดียวกันสองพระศพ
อืม
เมรุใหญ่อยู่ที่ไหนครับลูก เมรุใหญ่อยู่ที่ข้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชพอเราไหว้ศาลหลักเมืองแบบนี้นะครับเรามองไปทางซ้ายมืออย่างเดียวคนละฝั่งถนนเป็นเนินขึ้นไปเขาเรียกโบสถ์พระสูงหอพระสูงหรือวัดตังตอนนี้เขาเปิดให้สามัญชนเหมือนเราเนี่ยครับเข้าไปกราบคารวะที่ปลงพระศพพระเจ้าตากสินมหาราชได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
แต่สามัญชนเหมือนเราจะไปเหยียบย่ำสถานที่ที่ปลงพระศพกษัตริย์ไม่ได้เขาจึงเอาพระสูงหรือพระใหญ่ไปตั้งครอบไว้ที่ปลงพระศพองค์ท่านแต่พระสูงหรือพระใหญ่ที่ไปครอบไว้ตรงนั้นเป็นพระที่ไม่มีเกศแหลม
ค่ะ ค่ะ
พี่เกิดไม่ทันพระเจ้าตากสินมหาราชก็ถามท่านขุนพันธ์ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ อืม
ท่านถามท่านขุนพันธ์ว่าท่านครับทำไมข้อพระแบบนี้มาตั้งไว้ที่ปลงพระศพพระเจ้าตากสินมหาราช
ค่ะ
ท่านขุนพันธ์ตอบอย่างกระจ่างแจ้งว่านี่คือสถานที่ที่ปลงพระศพกษัตริย์ที่ไร้มงกุฎ
อืม
พระองค์ท่านเป็นกษัตริย์ที่ไร้มงกุฎเพราะท่านสละราชบัลลังก์ให้กับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกขึ้นครองราชย์พอปลงพระศพพระเจ้าตากสินมหาราชเสร็จเจ้าพญานครน้อยซึ่งเป็นโอรสก็เก็บอัฐิของพ่อไว้เหมือนกับที่เราเก็บอัฐิของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราไว้แต่การเก็บอัฐิของพระเจ้าตากสินมหาราชเจ้าพญานครน้อยรู้ว่าไม่ปลอดภัยสำหรับพระองค์ท่านพระองค์ท่านกลัวว่าหัวเมืองต่างๆที่มีองค์พ่อสมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จทัพผ่านที่ไหนก็ตามเขาจะสร้างแวะทัพที่ไหนเขาจะสร้างพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ให้คนที่จังหวัดเหล่านั้นกราบไหว้บูชามีที่ไหนมั่งครับลูกเพชรบุรีค่ายบางกุ้งชลบุรีระยองฉะเชิงเทราจันทบุรีตากอยุธยาและอีกหลายหัวเมืองเจ้าพญานครน้อยกลัวว่าหัวเมืองเหล่านี้จะมาจราจนแย่งชิงอัฐิของพ่อจากนครศรีธรรมราชเอาไปให้คนที่จังหวัดเหล่านั้นไว้กราบไหว้บูชา
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้าพญานครน้อยจึงสับหลอกโดยการไปสร้างพระเจ้าตากสินมหาราชรูปนั่งบัลลังก์ไว้ที่วัดพระมหาธาตุข้างหลังมีเจดีย์เจ้าพญานครน้อยปลูกต้นหว้าไว้หกต้นคนสมัยก่อนรุ่นปู่ย่าตายายตาทวดเขาไม่เชื่อว่าในอัฐิที่วัดพระมหาธาตุเป็นอัฐิของพระเจ้าตากสินมหาราช
อืม ค่ะ อืม
แต่เป็นของขุนพิพัฒน์คนหนึ่งที่สร้างความดีความชอบให้กับเมืองนครศรีธรรมราชไปใส่ไว้ในเจดีย์แทนและเหตุผลข้อที่สองว่าทำไมคนนครจึงไม่เชื่อว่าที่วัดพระมหาธาตุไม่ใช่อัฐิของพระเจ้าตากเพราะเจ้าพญานครน้อยปลูกต้นหว้าไว้หกต้นรอบอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากต้นหว้าหกต้นที่ปลูกไว้ที่อนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากที่วัดพระมหาธาตุภาษาปากใต้เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
หกว่าที่หกโอหก ว่าเป็นอัฐิของพระเจ้าตากสินมหาราช
ค่ะ
จริงๆแล้วอัฐิของพระเจ้าตากสินมหาราชอยู่ที่ไหนครับลูกอยู่ที่เก๋งจีนหรือเก๋งพระเจ้าตากสินอยู่ที่วัดประดู่พัฒนารามทางไปค่ายวชิราวุธในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
อืม ค่ะ
นี่คือเรื่องเล่าที่ชาวเขาขุนพนมเล่าจากรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น เหตุผลข้อที่สองที่พระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่ตอนนั้นกรุงศรีอยุธยาของเราเสียกรุงให้กับพม่าพ่ายแพ้กับกรุงพม่าพม่ามันตีกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สอง
ค่ะ
พระองค์ท่านเป็นกษัตริย์ที่มีความปรีชาสามารถหลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้กับพม่าครั้งที่สองพระองค์ท่านก็สามารถรวบรวมทหารของพระองค์ท่านกู้ชาติกลับมาได้ภายในเจ็ดเดือนท่านก็รวบรวมทหารของพระองค์ท่านทั้งหมดที่รวบรวมได้หันหัวม้ากลับมาที่อยุธยาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาบูรณะกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเป็นราชธานีขึ้นมาใหม่
ค่ะ
แต่เมื่อพระองค์ท่านพาทหารของท่านทั้งหมดมาเหยียบแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง น้ำพระเนตรท่านแทบจะท่วมแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาเพราะกรุงศรีอยุธยาไม่สามารถรื้อฟื้นมาเป็นราชธานีได้อีกแล้ว
ค่ะ
พระองค์ท่านจึงตัดสินพระทัยของพระองค์ท่านหันหัวม้าพาทหารของท่านมาสร้างเมืองใหม่ที่กรุงธนบุรีสถาปนาพระองค์ท่านเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปีพศสองพันสามร้อยสิบ เพราะฉะนั้นทุกวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีจะเป็นวันสถาปนาพระองค์ท่าน
ค่ะ
และพอท่านสร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นมาเรียบร้อยสมบูรณ์เสร็จราษฎรข้าราชบริพารของท่านตกทุกข์ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินในท้องพระคลังของท่านแทบจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วพระองค์ท่านเป็นคนจีนแซ่แต้พ่อเกิดสัวเถาท่านพูดภาษาจีนได้ท่านทางการค้ากับจีนตลอดสมัยพระองค์ท่าน
ค่ะ
ท่านหาทางออกให้กับแผ่นดินกรุงธนบุรีไม่ได้ท่านจึงเจรจากับประเทศจีนขอยืมเงินจีนมา หกหมื่น หยวนเพื่อมาเติมเต็มในท้องพระคลังของพระองค์ท่านแต่ในการยืมมาครั้งนั้นไม่ใช่จีนให้ยืมมาฟรีๆจีนเขียนสัญญาไว้สองข้อลูกข้อที่หนึ่งหนี้สินที่พระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรียืมมาทั้งหมด หกหมื่น หยวนถ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราชไม่ต้องชดใช้ให้กับประเทศจีนก็ได้ในสัญญาข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็ได้ไม่ต้องชดใช้นอกเสียจากพระเจ้าตากสินมหาราชต้องสวรรคตอย่างเดียวถ้าพระเจ้าตากสินมหาราชสวรรคตหนี้สินที่ยืมมาทั้งหมดจะตกเป็นโมฆะแต่ถ้าพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีไม่สวรรคตไม่สิ้นพระชน
อืม
เมื่อถึงกำหนดที่ต้องชดใช้เงินต้นในดอกเบี้ยให้กับประเทศจีนถ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราชไม่มีเงินคืนให้กับประเทศจีนกรุงธนบุรีจะต้องตกเป็นเมืองขึ้นอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ท่านไม่ใช่เป็นคนเหนียวหนี้เบี้ยวหนี้หนีหนี้ทรยศหักหลังต่อเพื่อนคู่ค้าไม่ใช่แต่พระองค์ท่านไม่อยากให้ลูกหลานของพระองค์ท่านเนี่ยตกอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศอื่นท่านจึงเรียกสหายรักของท่านคือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือนายทองด้วงมาปรึกษาราชการแผ่นดินนายทองด้วงจะฆ่าพระเจ้าตากสินเป็นไปไม่ได้เพราะนายทองด้วงเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกับพระเจ้าตากมาตั้งแต่เล็กๆและพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือนายทองด้วงเป็นพ่อตาของพระเจ้าตากสินมหาราช
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นพระเจ้าตากสินจึงมาเรียกนายทองด้วงมาปรึกษาราชการแผ่นดินว่าทองด้วงถึงเวลาที่เราจะสละราชบัลลังก์และจะล่องเรือมานครศรีธรรมราชมาลูกชายเราคนหนึ่งและเราจะขึ้นมาบำเพ็ญศีลภาวนาที่ถ้ำวัดเขาขุนพนมแห่งนี้เพราะเราเคยให้สัจจาวาจากับเจ้าอาวาสไว้ให้ทองด้วงขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนเราแต่ทองด้วงเมื่อขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนเราได้เนี่ยทองด้วงต้องไปจับทหารของเราคนหนึ่งชื่อนายบุญมีเอามาใส่กระสอบผูกกันมิดชิดและตีด้วยต้นจันเป่าประกาศให้ทหารจีนราชทูตจีนหรือให้ทุกคนรู้ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สติฟั่นเฟือนวิปลาสตีให้ตายเพื่อให้ทหารจีนราชทูตจีนรู้ว่าเราเสียชีวิตแล้วเราสวรรคตแล้วได้เอาเรื่องไปทูลให้กับกษัตริย์จีนเมื่อกษัตริย์จีนรู้ว่าพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์แล้วหรือสวรรคตแล้วหนี้สินที่เราเป็นจะได้เป็นโมฆะตามสัญญาข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
เมื่อทองด้วงหรือพระพุทธยอดฟ้าขึ้นครองราชย์แทนเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินแทนเราทองด้วงจะต้องไม่ต้องได้ไม่ต้องรับผิดชอบหนี้สินที่เราเป็นกับประเทศจีนแทนเรานี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเล่าที่ชาวเขาเราเล่าจากรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น
อืม ค่ะ
ไม่มีท่านไม่มีเราไม่มีเฮาไม่มีแผ่นดินอยู่ไอ้ลุงจำลุงไว้เลยนะครับทุกคนที่มาวันนี้ถ้าในอดีตชาติภพหนึ่งภพใดของเราเคยเกิดมาเป็นทหารเคยเกิดเป็นนางสนมเกิดเป็นข้ารับใช้พระองค์ท่านในอดีตภพหนึ่งภพใดก็ตามสุดท้ายต้องมาเหยียบแผ่นดินตรงนี้หมดจะมาช้าหรือเร็วแค่นั้นลูก
ค่ะ
อ่าโอเคเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
เป็นร้านลุงต้อย ลุงต้อยบรรยายแขกบางทีเราก็ตามลุงต้อยมาลุงต้อยที่วัดลุงต้อยไม่เคยรับตังแขกนะครับให้เอาเงินส่วนที่ให้ลุงเนี่ยกลับไปทำบุญให้กับพระองค์ท่านเยอะๆพระองค์ท่านเป็นกษัตริย์ที่มีกรรมเยอะท่านฆ่าคนเยอะการฆ่ามนุษย์เป็นบาปมหันต์ แต่พระองค์ท่านก็ต้องทำเพื่อรักษาแผ่นดินให้พวกเราอยู่การให้ลุงไม่จำเป็นต้องให้เอาเงินส่วนที่ให้ลุงไปทำบุญไม่จำเป็นต้องทำที่วัดลุงไปทำที่ไหนก็ได้เวลาหยอดตังทำบุญให้ระลึกถึงทหารให้ระลึกถึงพระองค์ท่านบ้างก็พอที่เป็นร้านของลุงต้อยเป็นร้านของให้เช่าวัตถุมงคลของพระองค์ท่านนี่องค์นี้ครับสูงสิบยี่สูงสิบเก้านิ้วยี่สิบนิ้วราคาตอนนี้เปิดอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
อาโอเค
สมเด็จเนื้อโลหะเนื้อทองเหลือง
ค่ะ
อันนี้เป็นทหารคู่ใจท่าน ที่ออกรบมากับพระองค์ท่าน
อืม
ตอนนี้ที่ทางร้านเปิดอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับองค์นี้องค์นี้ทางร้านเปิดอยู่ประมาณ สามหมื่น องค์นี้ครับองค์นี้องค์นี้
ค่ะ
แปดพัน นี่รูปทรงผนวดที่อยู่ข้างบนที่พระองค์ท่าน
ค่ะ
ทรงผนวดก็ทำรูปทรงผนวดไว้ที่นี่ โอเคครับนี่เหรียญยอดธง
อืม
พระยอดธง พระยอดธงสร้างเมื่อปีห้าห้านี่ก็คือยอดธงนำชัยข้างหลังเป็นตามหาเดชรุ่นนี้
อืม ค่ะ
อ่านี่ของที่วัด นี่เป็นของที่วัดหมดเลย
อื อืม
มีดาบเหล็กน้ำพีที่ร้านลุงต้อยก็มีให้เช่า นี่ดาบเหล็กน้ำพี ซึ่งลงอักขระปลุกเสกเรียบร้อย
อืมแล้วอักขระมีเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อ่าใคร เกี่ยวกับยันของนักรบทั้งนั้นนะครับลูกื
อ ม
ใครอยากได้สนใจมาได้เลยครับมาที่ร้านลุงต้อยมาลุงต้อยได้เลย
ค่ะ มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
มีครับ
เบอร์อะไรเอ่ย
ศูนย์เก้าหนึ่งสามแปดสามสามหนึ่งเก้าสองครับ
โอเคค่ะ นี่นะคะ
มีเพจด้วยครับ
มีเพจด้วยค่ะโอเค
ครับเพจบารมีพระเจ้าตากเขาขุนพนม โอเคครับลูกเอาไปเลย
ค่ะ
มีกระเป๋าด้วยนะลุงต้อย
ค่ะ โอเคค่ะใครสนใจเช่าบูชาก็สามารถติดต่อลุงต้อยได้นะคะ
ครับ ได้เลยครับติดต่อลุงต้อยได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ